สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 14 มิถุนายน 2023 กัน เมื่อวานนี้นะครับ อย่างที่บอกแล้วมีข่าวสำคัญทางฝั่งยุโรป เพราะฉะนั้นเนี่ย พอข่าวสำคัญออกปุ๊บ เราเห็นยูโรพยายาม break out ขึ้นไปเหนือ Balance Area 14 วันนี้ แต่ tricky นิดนึงตรงที่ว่า Medium Time Frame เขาเป็น Imbalance Down อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพอราคานั้นขึ้นไปสูงมากพอ ปรากฏว่าเราเห็น seller กลับเข้ามา Active Reject ราคา back กลับมา เพราะฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่สามารถฟันธงได้นะครับว่า Short Term เนี่ย Break out หรือเปล่า คงต้องดูวันนี้แหละ นั่นคือเหตุผลว่า Short Term ยังคงเป็น Balance Phase อยู่นะครับ แล้ว Real Time ตอนนี้เราก็เห็นว่าราคานั้นลงมา test Initial Support แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าราคาเบรกลงมาใต้ Initial Support จะถือว่า Short Term ยังอยู่ใน Balance Phase อยู่นะครับ เท่ากับว่าราคานั้นกลับลงมาได้ แต่ถ้าราคานั้นโฮอยู่เหนือ Initial Support ได้ ก็จะเท่ากับว่ายูโรนั้น Break out ออกจาก Balancing 14 วันนี้ได้แล้วนะครับ แล้ว Short Term จะต้องเปลี่ยนเป็น Imbalance Up แต่ Tricky ตรงที่ว่า Medium Time Frame ยังเป็น Imbalance Down อยู่ตราบใดที่ราคายังไม่เบรก 08480 นะครับ เพราะฉะนั้นด้านบน Seller ก็ยังสามารถกลับเข้ามา Active ได้ทุกเมื่อ ซึ่งต้องไม่ลืมวันนี้ยังมีข่าวสำคัญรออยู่ ไม่ว่าจะเป็น GDP ของฝั่งอังกฤษ แล้วก็ FOMC คืนนี้ประมาณตีหนึ่งนะครับ นี่คือยูโร จะเห็นได้ว่าข่าวสำคัญทางฝั่งยุโรปนั้นเอฟเฟกกับพาวดอลลาร์โดยตรงนะครับ ราคาพุ่งขึ้นไป buyer กลับเข้ามา Active ค่อนข้างชัดเจนมาก Short Term เป็น Balance Phase ได้แค่วันเดียว ตอนนี้ปรับกลับมาเป็น Imbalance Up อีกแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าตลาดนั้น bullish จริง เราอาจจะไม่เห็นราคา pullback ลึกมากนัก โดย target ต่อไปของ buyer นั่นก็คือที่ medium time frame high บริเวณ resistance zone 26694 ถึง 26797 ในขณะที่ด้านล่างนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ ถ้าตลาด bullish จริง เราอาจจะไม่เห็นตลาดนั้น pullback ลึกมากนัก แต่ถ้าราคาสามารถเบรกลงมาใต้ initial support ได้ นั่นจะถือเป็น warning sign สำหรับ buyer นะครับ เพราะตลาดอาจจะต้องกลับเข้าสู่ balance phase ใน short term โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องไม่ลืมวันนี้มีข่าวสำคัญทั้ง GDP ฝั่งอังกฤษ แล้วก็ FOMC ฝั่งสหรัฐ นี่คือปอนด์ดอลลาร์ทองคำปรากฏว่าเมื่อวานนี้ seller กลับเข้ามา Active บริเวณ Initial Resistance Zone ของเมื่อวาน เห็นไหมครับ เอาราคา back กลับลงมาที่ balance area low โดย first test ราคา reject back กลับขึ้นด้านบน ยังไงก็ตามนะครับ ทองคำยังติดอยู่ใน balance area นี้อยู่ ซึ่ง balance มาแล้ว 19 วัน แล้วด้วยความเป็นจริงที่ว่าตลาดนั้นอยู่ใกล้กับ balance area low พอสมควร เพราะฉะนั้นที่นี่เริ่มต้นตั้งแต่ initial support ลงไปจนถึง 1932 เป็น good trade location สำหรับ buyer กรณีที่ราคาไม่สามารถเบรกแล้วโฮใต้ 1932 ได้นะครับ แต่วันนี้มีข่าวสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง FOMC ในฝั่งสหรัฐ ซึ่งถ้าหากว่าตัวเลขออกมาแล้วเป็นผลลบกับทองคำก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน ที่ราคานั้นจะ break down ลงมาใต้ Balance Area 19 วันนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเบรกแล้วโฮใต้ 1932 ได้จริง มีโอกาสสูงมากที่ตลาดนั้นจะเป็น trend down ลงด้านล่าง ซึ่งตลาดน่าจะ sell off ลงไปได้ไกลพอสมควรด้วยนะครับ เนื่องจากว่า area ในการ balancing มันค่อนข้างกว้างแล้วก็นานพอสมควรนะครับ นี่คือทองคำในขณะที่ดาวโจนส์นะครับ ด้วยความที่ buyer aggressive อีกแล้วนะครับ เพราะเขา active ที่ pre market support อีกแล้ว ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มีโอกาสสูงมากที่ราคานั้นจะขึ้นไป break medium time frame high ซึ่งอย่างที่เห็นมันเบรกมันทะลุได้นะครับ แต่เป็นเรื่องปกติมาก first test ที่นี่เราจะต้องเห็น reaction ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างที่บอกไว้ เพราะฉะนั้นราคา break 34268 medium time frame high ได้แล้ว เราจึงต้องปรับ medium time frame เป็น imbalance up ตาม short term ไปด้วย นั่นหมายความว่าตอนนี้เรามี multiple time frame alignment ก็คือ short term medium term เป็น imbalance up ทั้งคู่ เท่ากับว่า buyer full control market นะครับ การเทรด short side จะถือว่ามีความเสี่ยงสูงมาก กรณีนี้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดควรรอราคา pullback กลับลงมาแล้วหา long trade setup น่าจะดีกว่า จนกว่าเมื่อไหร่ จนกว่าราคาเบรกลงไปใต้ initial support นั่นจะเริ่มเป็น warning sign สำหรับ buyer เพราะอาจจะเป็นไปได้ที่ short term จะต้องเปลี่ยนกลับมาเป็น balance phase แล้วเมื่อนั้นการหา short setup ถึงจะเริ่มมีเหตุผล แต่อย่างไรก็ตามในภาพรวม ถ้าราคายังโฮอยู่เหนือ 33841 ได้ ยังมีโอกาสอยู่ที่ buyer จะกลับเข้ามา active เพราะว่าที่นั่นคือ area breakout นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ อย่างไรก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ